สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles นะคะ เรามาอยู่ที่ ตลาดไนท์สุรินทร์นะคะเพื่อนๆ วันนี้เรามาเจอร้านน้องอ้อชูชินะคะเพื่อนๆ ดูนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะเพื่อนๆพี่ว้าว ให้ดูความว้าวของร้านเลยนะคะ ให้ดูป้ายนะคะ ต้นอ้อชูชิ ต้นตำรับเลยนะคะ ชิ้นละ10 บาทค่ะ ไปดูนะคะ น้องเขาขายอยู่นะคะเพื่อน น้องสวัสดีค่ะลูก ค่ะ แม่ขออนุญาตหน่อยนะคะ หนูชูชินี่มาจากที่ไหนคะนี่
ทำเอง
ทำเองใช่ไหมคะ ว้าว ฮะ โอ้โห หน้าตามีอะไรบ้างคะนี่
มีเบคอน ปลาค่ะ พวก
เบคอนปลา
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนใช่ไหมลูก
แล้วก็พวกท้องปลาแซลมอนค่ะหมูสามชั้นเนี้ยปลาซาบะ ปูอัดไข่หวาน
เป็นคนสุรินทร์นี่นะลูก ค่ะ
แต่เจ้าของร้านเป็นคนเชียงราย
เจ้าของร้านเป็นคน
เชียงราย
เชียงราย อันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นเหรอลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะเพื่อนๆ
แถมหนึ่ง
ชิ้นละ10 บาท
ค่ะ10 แถมหนึ่ง
ซื้อ10 ชิ้นแถม1 ชิ้นนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ สวยงามมากเลยนะคะเพื่อน ทั้งสวยทั้งน่าทานด้วย นะคะ วางลงแป๊บเดียวก็จะหมดนะคะเพื่อน ร้านนี้ขายดีมากเลย เพราะเราเห็น นี่วันนี้เรามีโอกาส คือเราเข้ามาเร็วนะ ถ้าเรามาอีกหน่อยเราจะเห็น ถาดนี้จะโกรนเลยนะเพื่อนๆ ไม่สวยงามแบบนี้นะคะ นี่เรามา แต่หัววันเลยวันนี้ เดี๋ยวเราถอดแว่นดีกว่า เจ็บตา นะคะ คุณน้าคะคุณน้าทานไส้อะไรคะเนี่ย เรียกไส้อะไรคะ
อันไหนคะ
ปลาแซลมอน
อันนี้
แซลมอน
นะปลาแซลมอน
อ๋อแซลมอนนะคะ
แซลมอน
ยายคนเฒ่าไหมยายบูฮู
นะ ฮะ
หนูนี่หนูบูฮูนะยอมรับนะแอดไม่รู้จัก
คนที่ไหนคะนี่คนที่ไหนนี่
หนูอยู่จอมผาแม่
อ๋ออยู่จงพระ
จ้าอยู่จอมผามาอยู่หมู่บ้านไทยสมุทร
มาทำข่าว
จ้ามาทำข่าว แล้วนี่มันมีแต่อาหาร
นี่ต้มยำขาหมูหัวหมูนี่
จ้ะ อันนี้หนูรู้จักอยู่แต่ว่าอันนี้ หนูงงตึบเลย
อาหารญี่ปุ่น
เป็นอาหารญี่ปุ่น งามงาม ขอบคุณเจ้าของร้านนะคะ ที่อนุญาตให้ช่องตะวันรัศมีของเราได้ รีวิวร้านนะคะ ขอบคุณร้านต้นอ้อชูชิด้วยนะคะ น้องต้นอ้อก็จะมีเบอร์ 0890584424 นะคะเพื่อนๆ <laughs> เฮ้ยเวลาเขาตลกนะคะ สวยด้วยนะคะเพื่อนๆ คนขายก็สวยสวยด้วยค่ะนั่น
คนขายน่ารัก
น่ารักนะคะ
คนขายน่ารัก
สวยจริงๆเด้อ นะคะ
ได้ชมว่าสวยเหลือเกิน ยังเหรอทำไมไม่จ่ายให้หรือว่า
เพื่อนๆก็ดูเองนะคะ เพราะว่าเป็นหน้าอะไร เพราะว่าแอดก็จะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เราเกิดสมัย 90 ก็จะ ไม่รู้จักนะคะ
เราคนเก่าแล้ว
คนเก่านะคะ เราเกิดก่อนนะคะ เกิดก่อนยุคนี้นะคะ ยุคนี้มาทีหลังนะคะเพื่อน แอดยอมรับว่าแอดเชยนะคะ เนี่ย น้องหนูที่เขียวๆนี่อะไรลูก
เป็นสาหร่ายค่ะยำสาหร่าย
ยำสาหร่ายนะคะเพื่อนๆว้าวเนาะ พี่น้องเอ้ยอีแม่คือมาเกิดอีแม่เกิดโดนเนาะลูกหลานอีแม่บ่ฮู้แหม เราความไม่รู้นะคะ แต่เราก็ยังอยากถ่ายทำเรื่องอาหารนะคะเพื่อนๆอยากให้เห็นว่าร้านในจังหวัดสุรินทร์ของเรา
เอาแต่นี่เดียว
ทำอาหารไปถึงระดับไหนแล้วนะคะเพื่อน FC ระดับโลกแล้ว
ไม่เอาพอได้ไหม
นะคะ
ให้นคร จะจัดเยอะ
ชูชินะมีหลายร้านนะคะ มี หลายร้านนะคะ ในจังหวัดสุรินทร์แต่ เอกลักษณ์ของร้านน้อง ต้นอ้อเนี่ย หนูมีอะไรเป็นเอกลักษณ์พิเศษบ้างลูก
ความอร่อยค่ะ
ความอร่อยใช่ไหมแล้วก็หน้าแบบเน้นๆใช่ไหม
ค่ะชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่หน้าเน้นๆคือหน้าของหนูจะเป็นแบบ หน้าใหญ่เลยนะไม่
หลากหลายค่ะ
หลากหลาย เพราะว่าแม่เห็นแล้ว อันนี้จะหลากหลายมากกว่า แล้วก็เจ้าของร้านก็อนุญาต ให้เราได้ถ่ายทำด้วยนะคะเพื่อนๆ เหรอคะ Hi Hi
Hello.
โชว์
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ ไม่เป็นไรเนาะโดนไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
Huh?
โดน โดน
<laughs>
พูด โอเค อร่อยไหมคะ
I don't understand that there, lady.
เดี๋ยว นะนี่เสร็จแล้วบอกฟังบอก
Very good. อ่า very good.
Very good. Yes, I like this.
Yes. แม่ very good very good ก็บอกนะคะอร่อยดีนะคะเพื่อนๆนี่ก็ฝรั่งมาซื้อสองรอบแล้วนะคะ ก็
This is same, yes?
เราจะได้แต่ thank you so much แค่นั้นแหละ
Welcome.
ช้อนเยอะๆค่ะ Thank you very much. ช้อนเยอะ
เห็นไหมคะ
Six good, huh?
นี่จะเป็นผักนะคะเพื่อนๆหน้าแบบ หน้าใหญ่มากเลยนะคะละ10 บาท ซื้อ10 ชิ้น แถม1ชิ้นนะคะเพื่อน ไปมาได้แล้วต้นอ้อชูชิมีสาขาอื่นไหมลูก มีอยู่ที่ถนนคนเดินจากที่นี่นะคะเพื่อน ถนนคนเดินนี่ขายทุกวันไหม ขายทุกวันแล้วก็ ต้นอ้อชูชิมีสองสาขานะคะ อยู่สาขาถนนคนเดินกับสาขาตลาดไนท์นะคะ สุรินทร์นะคะ ขายทุกวันนะคะเพื่อนๆก็ไปแวะซื้อทานได้เลยก็นี่ก็มีฝรั่งมาซื้อนะคะ
10, 10.
เป็นวัน
Okay. Give, yeah. Yeah.
โอเคนะคะเพื่อน
Uh,
<laughs> Thank you thank you <laughs> ก็เพื่อนๆเราก็ วันนี้เราพามาชมร้านต้นอ้อชูชิก็ เราหวังอย่างยิ่งว่าคลิปของเราจะพาเพื่อนๆให้มี ความสนุกและความสุขในการชมคลิปของเรานะคะ ก็เพื่อนๆทุกคน ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStyles ของเราด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณร้านต้นอ้อชูชิด้วยที่อนุญาตให้เราได้ถ่ายทำนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการชมคลิป ต้นอ้อชูชิในวันนี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ